มาที่นี่แล้วจบนั่งเฉยๆสวยออกจากร้านเลย <laughs> มีแต่แบบพอมาที่นี่นะเขาถามไปซอยที่ไหน บอกซอยร้านนี้ บอกสวยสวย เขาถามชอบถามกัน บอกเออซอยผมสวยอะไรเงี้ย
แก้ว
<laughs>
<laughs>
หนีไปแล้วมันแก้อะไรไม่ได้แล้วไง
ทำไมลูกค้าถึงอยากจะตัดผมทรงบ๊อบทุยกลางครับเหตุผล
ชอบ
ชอบอะไร
<laughs> เป็นความชอบ
เป็นความชอบส่วนตัวใช่ไหม
ใช่
แล้วทรงเนี้ยมันควรจะไดตรงหรือว่าไดพอง
ไดพอง
เพราะอะไรถึงไดพอง
เพราะว่าไม่ให้มันลีบไง
อ่าใช่ใช่
ผมเรามันบางอยู่แล้ว
ทรงบ๊อบทุยกลางนะครับโดยเฉพาะผมอยากโศก ผมเส้นเล็กลีบแบนนะครับหัวแบนอย่างเงี้ย แนะนำให้ได volume นะไดพองนะครับอย่าไดตรงนะใช่ไหมครับลูกค้า
ใช่
ถ้าไดตรงแล้วเป็นไง
มันก็ลีบไปหมดเลย
รีบไปหมดเลยแล้วช่างสมัยใหม่มันไดได้ไหมช่างสมัยใหม่เนี่ย
ไม่สวยด้วย ไดไม่ได้
ได้จะทำไงทีนี้
บอกแล้วก็ไม่ไม่ไม่ทำตามเรานะ จะเอาตามใจ
อืม
บอกว่า
จะเอาตามใจตัวเอง
หนีบก็มันก็ พองโฮมจะไปพองอะไรหนีบก็
นี่มีมีถุงมีแต่ผมพัง <laughs> ผมแห้งเสีย
เรียบแป้ไปเลย
อืม แล้วทีนี้ตัดสินใจยังไงทีนี้
ก็ปล่อยอย่างนั้นน่ะ
ปล่อยอย่างนั้นอ่ะอ้าว
ไปไม่ไปสระทิ้งเลย
ไปสาทิ้ง
สระทิ้ง
แล้วก็เป่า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 มันก็พองแล้วใช่ไหม่
ใช
นี่แหละนี่แหละนักเรียนช่างทุกคนนะ
ใช่ <laughs>
จำไว้ลูกค้า ให้ไดพองได volume ก็ไดให้เขาอย่าไปหนีบไอ้แค่ไดอะไรนะ ไอ้ได volume เนี่ยมันจะไปยากอะไรก็แค่อะไรก็แค่ ตักผมขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ ได volume ยกขึ้นมาแค่เนี้ยแค่เนี้ยแค่เนี้ยเนี่ยก็เสร็จแล้วเนี่ยเนี่ยได
ใช่
volume ก็ไดแค่เนี้ยไดงอปลายนะครับงุ้มปลายให้โคนมันพองนิดหน่อยนั่นเองนะ ว่างๆเดี๋ยวจะมาไดสอนสมาสอนไดยกโคนนะเนี่ยในไดงุ้มปลายเนี่ยแค่เนี้ย
อ่า
ไดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วสามนาทีห้านาทีก็เสร็จแล้วทรงเนี้ย นะมันไม่ยากอะไรเลยนะครับ
ถ้าเป็น คนที่มีอายุนะ คนแก่ๆเขารู้นะ ก็จะได้รู้
เขาไดเองด้วยซ้ำบางคนอ่ะเขา
พวกช่างใหม่นี่จะหนีบอย่างเดียวเลย
เออจะหนีไปเพื่ออะไร ผมก็พังผมก็เสียด้วยแห้งด้วยเสียเวลาแล้วด้วย
กลับบ้านไปสระเลย
นะ ผมสภาพเนี้ย ไดสองนาทีสามนาทีก็เสร็จแล้วนะครับนักเรียนช่างนะไม่ต้องไปหนีบอะไรเปลืองไฟด้วยเสียเวลาด้วยแล้วมันร้อน ร้อนหูร้อนอะไรร้อนนิ้วเราด้วยนะครับ
หนีบยังไงมันก็ไม่พองแล้วอ่ะ
เราได อืม
มันก็
ถามว่าหนีบพองไหมพองแต่ว่าผมมันเสียแล้วก็ถ้าจะให้ดีอ่ะไดนะครับใช้ความร้อนไม่ต้องเยอะนะใช้ความร้อนประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลมสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์แค่นี้ผมก็จะสุขภาพดี นะครับใส่อาหารผมใส่ตัวบำรุงแค่นี้เองก็ฝากให้รุ่นน้อง แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาเอาไป ทำงานด้วยนะนะครับเนี่ยเป็นเสียงสะท้อนนะครับจากลูกค้าจริงๆเลยมีอะไรจะพูดเพิ่มเติมไหม
ไม่มีอะไร
เอาอยากได้รัฐบาลใหม่ไหมวันนี้
อุ้ย
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็เลือกเลือกนายกแล้ว
อุ้ย ไม่อยากได้อ่ะ
แล้วอยากได้ใคร
อยากไม่ต้องมีเลยก็ดี
เหรอเอาแล้วใครจะบริหารประเทศแทนเราอ่ะ
ก็มีในหลวง
โอ้ยไม่อย่าไปยุ่งในหลวงอย่าไปยุ่งในหลวงโอเควันนี้ลาไปก่อน
พอแล้ว มีประชาชนมีมีในหลวงพอแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์บ๊ายบาย กลัวกลัวกลัว
<chuckles>
<laughs> ชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ ช่องทางติดต่อจองคิวตัดผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะครับ ช่องทางออนไลน์ก็จะมี Facebook Fanpage กำเนิดซาลอนนะครับและ อีกช่องหนึ่งจะเป็น ไลน์ แอดนะครับ พิมพ์คำว่า at sign นำหน้านะ เค เอ เอส อี เอ็ม อ่านว่าเกษมนะครับ สำหรับท่านที่เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว ไปจอดรถได้สามจุดนะครับจุดที่หนึ่งก็คือจอดที่ตลาดยิ่งเจริญ หรือยิ่งเจริญมาร์เก็ตนะครับแล้วก็นั่งลิฟต์ข้ามฝั่งมาเดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะครับ แล้วก็จุดที่สองจะเป็นซอย พหลโยธินห้าสิบสองแยกสามนะครับอยู่เยื้องๆกับร้านช่างใหญ่นะครับ สังเกตร้านไก่ย่างห้าดาวอยู่ตรงข้ามนะครับกับซอยที่จอดรถนะครับมีค่าจอดรถเช่นกันนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งจะเป็นซอยโรงรับจำนำสะพานใหม่นะครับมี รับฝากรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวนะครับออกประตูสี่เดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรร้านอยู่ขวามือนะ นะครับถ้าออกประตูสามจะเป็นโรงตลาดยิ่งเจริญนะครับ ลูกค้าที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายคลิปวิดีโอนะครับก็ นำไปเผยแพร่ได้ทุกช่องทางนะ นะครับก็ช่วยช่วยช่างใหญ่ด้วยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ อยากจะตัดผมหรือว่าอยากจะทำสีดัดผมนะครับให้จองคิวเผื่อมาสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะยังไงก็โทรเช็คกับทีมงานแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ
เขาชื่อช่างใหญ่เพชรมหาชน ทุกคนเคารพจับผมตามสั่งหล่อขนาดนี้ทำให้ดูดีใครๆก็มาไม่ว่าหญิงหรือชาย